สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับนะยินดีต้อนรับทุกคนนะครับนะเข้าสู่ช่อง Winzdyck Channel นะครับผมนะวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Dream League Soccer นั่นเองนะครับนะก็เป็นเกมเนี่ยที่ผมเนี่ยคิดถึงมากๆนะครับแล้วก็ไม่ได้กลับมาเล่นแบบนานมากนะครับตั้งแต่แบบอยู่ช่วงแบบม.ต้นเลยนะก็ มีโอกาสอยากกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เลยทำเป็นซีรีส์นั้นขึ้นมานี้ขึ้นมานะครับก็คือซีรีส์ Dream League Soccer นะครับ ซึ่ง EP นี้เนี่ยมันจะพิเศษมากก็คือผมจะใช้ตัวละครเดิมเซตเดิมที่เขาให้มาเลยนะครับแล้วก็ผมจะไม่ซื้อไม่อัพทุกๆอย่างเลยฮะเติมแค่ค่าพลังความเหนื่อยอย่างเดียวนะครับแล้วก็เราจะมาลุ้นกันว่าเซตนี้เนี่ยเราจะไปถึงแชมป์ได้ไหมโดยที่เราไม่อัพเลยนะครับไม่อัพไม่ซื้อนะครับไม่อัพไม่ซื้อเลยแม้แต่ตัวเดียวในหน้าต่างนี้เนี่ยเราจะไม่ซื้อเลยแม้แต่ตัวเดียวนะฮะก็คือเราใช้เซตเดิมที่เขาให้มานั่นเองนะครับแล้วก็มาชมกันว่าเราจะสามารถไป ถึงแชมเปี้ยนได้ไหมนะครับผมนะถ้าพร้อมเราก็ไปรับชมกันได้เลยฮะ intro มา โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะก็แผนการของฝั่งเราแล้วฝั่งเขาก็ประมาณนี้เลยนะครับนะมารับชมกันว่าเกมแรกที่ผมมาเล่นเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ ก็อาจจะขัดหูขัดตาทุกคนนิดหนึ่งนะตอนนี้เกมเริ่มแล้วนะครับมารื้อฟื้นกันดีกว่า นะครับเชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นเด็กผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่ก็คงจะผ่านเกมนี้มาค่อนข้างไม่มากก็น้อยนะครับนะแต่ว่าผมว่าส่วนใหญ่เขาคงจะเล่นกันนะครับนะในยุคนั้นนะเพราะว่าผมว่ามันเกมที่แบบยอดฮิตอยู่นะพอๆกับแบบฟีฟ่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ เกมนี้เป็นเกมมือถือด้วยนะครับนะอุ๊ยผมเตะโดนผมวะ ซึ่งแบบ มันเป็นเกมที่เล่นได้ทุกที่นะครับแล้วก็เกมนึงเนี่ยจบไวมากนะประมาณ10นาทีได้ โอ้ยโห คือแบบ ตัวละครมันไม่ได้อัพมาเพราะให้ปั่นโค้งได้นะไม่งั้นก็คงแบบยิงเสาแรกไปแล้ว เหลี่ยมไปนิดนึงนิดนึง นิดเดียวจริงๆนะฮะ เปิดมาตรงกลางตรงนี้มงขึ้นไปโอ้โหไม่ได้ ยังไง แยกได้ตรงนี้ ขึ้นไปข้างหน้ามาแล้ว วีร่านะครับวีร่า เปิดอย่าเข้ามาข้างใน จัด เรียบร้อย 1-0 มันมาแล้วยังไงล่ะ ดีม FC ของเราชื่ออะไรเนี่ย ชื่ออะไรวะ <laughs> อีลอตอ่ะอีลอต ซึ่งบอกเลยว่าผมเป็นคนที่เล่นเกมฟุตบอลแต่ว่าผมไม่ดูฟุตบอลนะอันนี้ก็ใครเป็นบ้างไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ลองมาคอมเมนต์กันได้นะครับเป็นคนที่ชอบเล่นเกมฟุตบอลแต่ไม่ดูฟุตบอลนะฮะ ซึ่งแบบ ผมแบบไม่ได้ดูเลยนะถ้าดูจริงๆก็คงเป็นแบบพวกแค่ ไฮไลท์อะไรอย่างเงี้ยประตูสวยๆประจำปีอันนั้นนะผมจะดูนะครับก็ บอกได้เลยว่า ตอนดูนี่คือแบบ มีกระจิกกระใจคือแบบโอ้ย ระหว่างที่เราพูดกันไปนั้น คือ เก่งเกินไปนะคือสามารถคุยไปด้วยเล่นไปด้วยได้แต่ลูกนี้สวยจริง นะครับเปิดขึ้นมาข้างหน้าแล้วตัดเข้ามาข้างในแล้วก็ยิงเข้าไปเลย เรียบร้อยนะเสียบสามเหลี่ยม สวยสุดยอดจริง คือแบบว่าแต่ละลูกที่ผมดูนี่คือแบบสวยจริงนะแบบปั่นฟรีคิกเข้ายิงจากระยะกลางหน้าเขตหน้าเขาเรียกนะกรอบหัวกะโหลกเหรอ แบบโอ้เกมสนุกมากครับคือผมอยากเล่นฟุตบอลเป็นเลยอะ คำว่าเป็นของผมในที่นี้หมายถึงว่าเล่นแล้วอ่านคาดการส่งบอลสวยๆเป็นอย่างเงี้ยนะผมเล่นบอลเป็นนะไม่ใช่แบบเลี้ยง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 แล้วก็ยิงอันนั้นไม่ได้เรียกเล่นฟุตบอลเป็นนะครับเรียกว่าเล่นฟุตบอลได้ นะฮะ ยังไงดี ยัดเข้าไปข้างใน แล้ว เอ้ยโอ้โหติดผู้รักษาประตูแย่เลย อุ้ยแล้วเราจะโดนสวนกลับหรือเปล่าช็อตนี้ เออ ได้อยู่ เดี๋ยว อีบานี่มันกองหลังไม่ใช่เหรอโอ้โหกองหลังกูโอ้โหโอ้โห โอ้ โห กองหลังโอ้เป็นกัปตันด้วยกองหลังโอ้โหอะไรอย่างพลิ้วดูดิโอ้โหกระชาก ยิงอันนี้ติดเซฟแล้ววิ่งซ้ำได้โอ้โห สุดๆครับทดเวลา1 นาทีครึ่งแรก โอเคหมดเวลาแล้ว ต่อเลยแบบไม่ต้องเสียเวลา ซึ่งเกมนี้เนี่ยความง่ายมันจะง่ายมากกว่าฟีฟ่าแบบมากๆเลยนะหรือว่า e-sport ในเกมนะผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรน่าจะฟีฟ่าเหมือนกันมั้งผมไม่แน่ใจเกมฟุตบอลที่เขานิยมกันนะครับที่เป็นออนไลน์ อันนั้นก็เป็นอีกเกมนึงแต่ว่าเกมนั้นเล่นยากกว่านะเกมนี้มันเล่นง่ายกว่าแถมเป็นออฟไลน์ด้วยนะครับใครที่อยากเล่นแก้เครียดเฉยๆนะแก้เครียดอ่ะ ก็ผมแนะนำเกมนี้นะสนุกมากนะสนุกมากแล้วก็อันนี้ที่ผมใช้เนี่ยคือไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตนะคือเล่นแบบออฟไลน์ได้นะครับ ก็คือแบบดีมากแต่ว่า มันก็เล่นแบบออนไลน์ได้เหมือนกันแต่ว่าผมชอบเล่นกับบอทมากกว่า แบบมันสนุกกว่านะ คือเราไม่ต้องมานั่งเครียดไม่ต้องมานั่งแบบ กังวลหรือซีเรียสในเกมนะโอ้โหคือตัวฝั่งหนูแม่งตึงกว่าว่ะเราจะสู้ยังไงวะเราตัวแค่นี้อะไรเงี้ยซึ่งถ้าเราเล่นกับบอทเงี้ยครับแล้วก็ซื้อในตัวเงี้ยอาจจะมีบางเกมที่มันอาจจะดูน่าเบื่อไปบ้างถ้าเราเล่นไปในระยะหนึ่งแล้วเนาะเพราะว่าเราก็จะได้ประตูง่ายใช่ไหมแต่ถ้าอย่างผมที่เล่นแบบนี้เนี่ยมันก็วัดดวงกันไปนะว่าเราแบบจะยิงได้เยอะหรือเอ้ยคงไม่เข้าเราจะยิงได้เยอะหรือว่าเราจะแบบเสียประตูอะไรเงี้ยคือมันโอกาสแบบสู้ได้ปะปกติถ้าเป็นเมื่อกี้นี่คือเบียดได้นะตรงนี้เราต้องแบบตามมาเบียดอีกรอบหนึ่ง ยังไงลูกนี้ โอ้โห เดี๋ยวถ้าเป็นแบบว่าตัวแบบที่อัพมานี่คือแบบเข้าไปแล้วนะช็อตเมื่อกี้แบบไม่ปล่อยให้ว่างขนาดเลย เนี่ยล่ากมาขนาดนี้เสียบเสาแล้วนะครับ แต่ว่านี่คือเล่นแบบนี้ผมว่าสนุกไปอีกแบบนะคือเรากับบอทเท่ากันอะ status อะแล้วมาสู้ด้วยแบบฝีมือล้วนๆอะ มันก็แบบดีนะ ผมว่ามันก็สนุกอีกแบบหนึ่ง ว้าว แล้วก็อีกอย่างก็คืออันนี้ผมจะพูดข้อดีของเกมออฟไลน์นะ เกมออฟไลน์นะคือเกมออฟไลน์เนี่ยเป็นเกมที่เล่นแบบเพื่อคลายเครียดจริงๆนะทุกคนมันไม่ใช่เกมออนไลน์สมัยนี้ผมนึกถึงบรรยากาศเก่าๆอะที่แบบเล่นเกมของเราคือเล่นเกมแบบคลายเครียดจริงๆอะ แต่แบบเกมทุกวันนี้มันเล่นแล้วมันแบบ <laughs> มันยิ่งเครียดจังนะผมแบบก็เลยแบบหนีออกมาเล่นเกมออฟไลน์แบบค่อนข้างเยอะนะช่วงนี้ถ้าแบบใครเห็นผมแบบหรือเพื่อนในเกมนะช่วงนี้แบบเห็นผมแบบไม่ค่อย on นี่คือไม่ต้องแปลกใจนะผมติดเกมพวกนี้อยู่นะครับ คือยังไงเราสวยๆเลยลูกนี้ เปิดมาจากกลางสนามส่งมาโดยตรงโหแบบ Delivery นี่ไงแล้วยัดเข้าเสาแรกไปเลย นะครับก็ผมติดเกมแบบนี้อยู่นะครับคือผมชอบบรรยากาศที่แบบเล่นเกมแล้วเราเล่นแบบไม่ต้องเครียดอะทุกวันนี้คือผมไม่ได้พูดว่าเกมนี้มันไม่มีแบบ อะไรอย่างนั้นนะเว้ยแต่หมายถึงว่าผมเล่นกับบอทมันสนุกกว่าแบบเราได้คลายเครียดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือทุกวันนี้ชีวิตเราก็เครียดอยู่แล้วนะครับ คือผมไม่อยากแบบเล่นเกมแล้วต้องมานั่งเครียดอีกอะ มันเลยวัยผมแล้วว่ะถ้าพูดตรงๆมันเลยวัยผมแล้วตอนนี้ผมแบบเลข2แล้วเงี้ยคือแบบมันไม่ใช่แบบช่วงวัยแบบช่วงอายุ17-18เงี้ยมันแบบมันยังเล่นแบบไม่คิดอะไรได้แต่พอมันโตมาถึง20แล้วเงี้ยมันก็ต้องคิดเยอะขึ้นหน่อย นะครับอีกก็เราจบไปเป็นที่เรียบร้อยแมตช์แรกของเราครับ 4-0 นะกดยับยับเลย MVP น่าจะวีนะฮะนี่ MVP วีล่าจริงๆด้วยนะครับผมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะสำหรับคลิปแรกของเราก็ใครชอบซีรีส์นี้เนี่ยหรืออยากกดติดตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับแล้วก็กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับแล้วก็ผมจะทำซีรีส์เกมแบบนี้ออกมาอุ้ย อันนี้มันให้เราอ๋อมันให้เราดูแบบลีกเราใช่ไหมว่า แบบเล่นไปกี่แมตช์สกอร์ทีมเท่าไหร่แต้มเท่าไหร่เนาะโอเค ก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับแล้วก็อยากให้เล่นเกมอะไรเกมแนวไหนเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับนะวันนี้ผมก็พอแค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปวิดีโอต่อไปฮะ อย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะครับนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะฮะ